Sometimes the right way to love is to leave. บางทีรักที่ถูกวิธีคือการออกมา I don't ask for much, loyalty is enough. ฉันไม่ได้ขออะไรมาก ความซื่อสัตย์ก็พอแล้ว You're my best memory, please don't fade. เธอคือความทรงจำที่ดีที่สุดของฉันเลยนะ อย่าหายไปเลย I wish I can ignore you like you did. หวังว่าฉันจะเมินเธอได้เหมือนที่เธอทำ I cannot renounce you. ฉันตัดขาดจากเธอไม่ได้เลย Memories stay, people don't. ความทรงจำยังคงอยู่ แต่คนจางหายไป